มีใครเวียนศีรษะขณะเล่นมือถือในรถยนต์หรืออ่านหนังสือบ้าง นั่นคืออาการเมารถมาจากตา หูชั้นใน และสมองที่ทำงานไม่สอดคล้องกัน เวลาจ้องมือถืออ่านหนังสือ ตาเหมือนความรู้สึกว่าอยู่นิ่งๆ แต่หูชั้นในรู้ว่ารถกำลังเคลื่อนที่ สมองได้รับข้อมูลที่ขัดแย้งเกิดความสับสน เวียนศีรษะคลื่นไส้ คล้ายอาการเมารถ ถ้ารู้ว่าเมารถให้หลีกเลี่ยงการนั่งเบาะหลัง ควรนั่งเบาะหน้า เพราะลดการสั่นไหว หลีกเลี่ยงการอ่านหนังสือ หรือเล่นมือถือระหว่างที่รถวิ่ง ให้มองออกไปนอกหน้าต่าง หรือนอนหลับ ถ้ารู้ล่วงหน้าจะต้องตื่นแต่เช้า ควรนอนกลางคืนให้ได้อย่างน้อย 6-8 ชั่วโมง รับประทานอาหารที่ย่อยง่าย เช่นข้าวต้มเครื่อง โจ๊กใส่ไข่หมูสับไก่สับ ใส่ small talk หรือว่าบลูทูธ ลดการใช้สายตา เน้นการฟังแทน แชร์ไปให้เพื่อนที่มีประวัติเมารถเวียนศีรษะบ่อยๆ ใครเคยเมารถพิมพ์ว่าเคย เมาเรือ เมาเครื่องบิน เล่าประสบการณ์ใต้คลิปนี้ กดบันทึกเอาไว้ส่งให้คนที่ไม่รู้ วิเคราะห์อาการจัดสรรอาหารให้เฉพาะบุคคลตามกำลังที่ไหว มีไลฟ์สดทุกวันเข้ามารับชมกันนะคะ รู้ก่อนคือป้องกัน รู้ทีหลังคือรักษา ฮ้งพยาบาล